ฮึบอ้าวไม่ ช่วยด้วย <laughs> ปรืดโกนขนตูดก่อน <laughs> เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะปันนะครับกับเกม Zoo Happy Animal สร้างสวนสัตว์เลี้ยงสัตว์ให้มีความสุขนั่นเองนะครับ แม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ลองสร้างสวนสัตว์นะครับ จะมีการให้อาหารแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ทำให้พวกสัตว์มีความสุขนั่นเอง อย่างเช่นให้อาหารจระเข้หรือว่าให้เนื้อกับเจ้าสิงโตอะไรประมาณนั้น น่าสนุกกันเลยทีเดียวนะเกมนี้ ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการสร้างสวนสัตว์ในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ ก่อนอื่นนะครับทำอะไรกับกรงของช้างก่อนเอ่ย ไม่รู้ เอ้าด่านที่หนึ่งเป็นการให้เนื้อกับเจ้าจระเข้ตัวนี้ อืม ค้างหย่อนไป เอ้ายังไม่ถึงปากเฮ้ยเอออย่างนั้นงับหูยบวบเข้าไปแล้ว เฮ้ย มา มือสั่นกันเลยทีเดียววับถ้าเราไม่ยอมปล่อยมือออก ต้องระวังกันด้วย อืมสมมุติว่าลองกดค้างดูสิฮึบอ้าวไม่ ช่วยด้วย <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่อืมเฮ้ยจับวางปุ๊บเอาออก อืมปลอดภัยเหลือเกิน แต่ถ้าเป็นเรื่องจริง น่าจะมีวิธีที่ปลอดภัยมากกว่านี้นะ รับไปแล้วหนึ่งร้อยเหรียญ ดูซิด่านต่อไป มาได้มาแล้วโอ้โหยน่าจะปลดล็อกกรงช้างสำเร็จ โอ้โหสร้างมาแล้วจ้ากรงช้างของเรา โอ้โหเล่นโคลนจนสกระปรกมาอาบน้ำเจ้าช้างน้อยกันหน่อย ปืดปืดเฮ้ยโอ้ยวิ่งไปมาซะด้วยเนี่ยผมปับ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 เราต้องลาดให้สะอาดสดชื่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ง้อช้างแบบหน้าตาน่ารักนะเนี่ยไหนดูสิต่อไปก็โอ้โหให้เราเลือกว่าจะทำอะไรดีเอ่ยระหว่างเจ้าฮิปโปกับเจ้าลิงฮิปโปกันละกันมาอู้อยู่ด้านซ้ายสุดตรงนี้ด่านที่สามลุยไปเลยเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวก่อนเลเวลที่สามเราต้องทำการเปลี่ยนเฮ้ยอุ้ยระวังไงไปผิดกรงอ้าวอ่าแย่แล้วเฮ้ยสิงโตโดนกระทืบเฉย เออตายครับผมปะโถอัลปาก้าทำไมมันโหดขนาดนี้นี่เฮ้ยลองดูสิถ้าเราปล่อยแบบนี้อ่าเรียบร้อยโดนสิงโตเขมือบอือหือเอ้ามันกัดกันเองอีก <laughs> อู้มาเอาให้ถูกนี่เลยอ่าแบบนี้ ปริงต่อไปก็อัลปาก้าแม่เป็นวิธีการแยกกรงที่เสี่ยงอันตรายจริงๆเดี๋ยวผมคราวนี้ก็น่าจะครบกันแล้วนะกรงนี้โอเคเปลี่ยนฝั่งครับผมไปไปเจ้าสิงโต ออกไปเลยเพื่อนอืมนั่นแหละโอ้ ฝูงเดียวกันใช้ได้ใช้ได้ เย้สำเร็จ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กันแล้ว ไหนดูสิคราวนี้ก็ปั๊บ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 อ่าครบหนึ่งร้อยไปเลยเจ้าฮิปโปอุ้ยเป็นการแบบว่าป้อนแตงโมอืมน่าสนใจปริงออกมาแล้วโอ้โหสดชื่นมาดูสิเราจะต้องโอ้ ควบคุมหัวของเจ้าฮิปโปให้เขมือบอาหารได้อย่างถูกต้องฮึบ อ่ากัดอย่างแม่นยำปั๊บปราบเฮ้ยมาเลยโยนมาเรื่อยๆกินหลายลูกแม่เฮ้ยจมน้ำไปแล้วลูกหนึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สุดยอดเอาละคราวนี้ก็ยังไงต่อเอ่ยอู้สิงโตหรือว่าเจ้าลิงลองเป็นเจ้าลิงจ๋อกันบ้างละกันนะคราวนี้อืมอยู่ที่ทางด้านขวาแล้วก่อนอื่นเฮ้ยนี่คืออะไรเอ่ยโบนัสเลเวลเจ้าลิงแอบขโมยอาหารของเจ้าสิงโตลองดูละกันนะมาละจ้าคราวนี้ยังไงเอ่ยขโมยอาหารสิงโตเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยอืมหายไปแล้วชิ้นหนึ่งว้า โมโหคราวต่อมาอืมไม่มีไม่มีไปเจ้าลิงเร็วๆเฮ้ยโอ้โหไม่ทันอีกแล้ว <laughs> แม่น่ารักจริงๆเจ้าลิงถึงกับโมโหกันเลยทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดกล่องกันหน่อยเฮ้ยนี่คืออะไรเอ่ยได้มาสามอันหนึ่งร้อยเหรียญมาด่านต่อไปกันเลยนะคราวนี้เราจะต้องทำอะไรกันต่อปะไปที่กรงลิงโอ้โห ต่อตัวเพื่อเข้าไปในดงกล้วยจัดไปสิปริงดินแดนของเจ้าลิงโอ้โหผู้ชมมากมายมาต่อไปก็เป็นการวิ่งเพื่อเอากล้วยครับผมมาละจ้าเฮ้ยชับรวมฝูงอุ้ยติดไปตัวหนึ่งปั๊บปั๊บมาโคตรเยอะเรือบ ใจเย็นมีหลายตัวเฮ้ยหลุดไปตัวหนึ่งอีกแล้วอุ้ยโอ้โหมีหลุมด้วยแม่แต่ว่ายังไม่ตกหลุมเฮ้ยเฮ้ยอย่างสูงไปดงกล้วยจัดไปเลยเพื่อนอย่า โคตรจะเยอะกันเลยทีเดียวแม่ฝูงนี้โอเคคราวนี้ก็ยังไงต่อเอ่ย warehouse หรือว่าเจ้าสิงโตกันก่อนก็ต้องเป็นสิงโตสิเพื่อนมาน่าสนใจอยู่ตรงนี้นี่เอง ด่านที่เจ็ดดูสิเราจะต้องทำอะไรกันต่ออ๋อโกนขนเจ้าอาปาก้าดูสิโอ้โหเฮ้ยหมุนได้รอบตัวปรืดโกนขนตูดก่อน แม่ให้เกลี้ยงให้เกลี้ยงเนี่ยผมขนคอมันด้วยท่าทางจะร้อนเฮ้ยยังเหลือเป็นเม็ดเม็ดนิดหนึ่งอ่าหมุนตัวมาที่ด้านหน้ากันบ้างอืมตัดให้แบบว่าสบายๆชิวๆปรืดปรืดโอ้โห เอาละเฮ้ยหมดตัวกันแล้วเพื่อนสุดยอดปรืบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อีกหนึ่งร้อยเหรียญดูสิคราวนี้ปราบปลดล็อกหืมเจ้าสิงโตเราจะต้องเฮ้ยอะไรวะเนี่ยให้อาหารแบบปลอดภัยกันหน่อยฟริงโอ้โหเป็นบ่อลึกกันเจ้านี่กระโดดขึ้นมานะโอ้ยเราจะต้องลากเส้นทางการให้อาหารสมมุติว่า ไปหาเจ้าจระเข้ดูสิไอ้ <laughs> กลายเป็นเฟลแบบนี้ไปเลย นี่เส้นทางการให้อาหาร โอเค ไปปึ๊บปึ๊บเอาละเรียบร้อย มีอาหารกิน งับงับโอ้โหแป๊บแป๊บหมด คราวนี้ข้ามสะพาน เฮ้ย มีคนแบบว่าเดินตัดหน้าซะด้วย ต้องระวัง เรียบร้อย แม่ ง่ายได้อีกแล้ว งับงับงับหืมกินเนื้อเยอะนะเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปะไปต่อ ไหนดูซิสำหรับในคราวนี้ โอ้โห เจ้าอัปปาก้า หรือว่าเป็น warehouse กันดี ลองเป็น warehouse ก่อนละกัน นี่เป็นที่ที่ใช้สำหรับการขนส่งอะไรสักอย่าง หุยโบนัสเลเวล เดินกับเจ้าลิง มีจระเข้ซะด้วย มาละจ้า ทางเดินที่อันตรายที่สุด เฮ้ยเอ้ยเอ้ยทรงตัว เดี๋ยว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 เฮ้ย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 หืมจระเข้จะงับ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ขวาขวา ซ้ายซ้ายเอ้ยเอ้ยเอ้ยหืมระวังมันจะกระโดดกัด โอ้โหใจเย็น เฮ้ย เอียง โอ้โห ไปขวาเฉย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อืมเฮ้ย ใจเย็น มา ห้ามตกไปเด็ดขาด ทางเดินอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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  มันลงน้ำ มันลงน้ำ อืมมีสิทธิ์โดนกระโดดงับแขนกันได้นะ อุ้ย เจ้าลิงนี่ซนจริงๆ ต้องให้มารับถึงที่ตรงนี้กันเลย เอาละคราวนี้ก็มา เก็บเงินได้แล้ว เราก็ไปปลดล็อกตรงนั้นกันเลยนะ นี่อะไรเอ่ย warehouse ที่สำหรับการให้อาหาร โอ้โหเฮ้ย มีเจ้าช้างอยู่ตรงนี้ มาใช้สมองในการ ดีเลย ดึงตรงนี้ ให้อาหารช้าง ผลไม้หืมต่อไปก็ โอ้ย ไม่เห็นจะยาก ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย หล่นไปอันนึง <laughs> ไม่เป็นไรนะเพื่อน โอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์เปิดกันเลย ปริงหืมได้มาอีกสามอัน แทบไม่ต้องใช้กันเลยนะ เพราะว่าผ่านง่ายอยู่แล้ว มาคราวนี้ก็ไปที่ตรงไหนต่อดี เฮ้ย อัปเกรดจระเข้หรือว่าเอาปากก้ากันดีเอ่ย เอาปากก้าก่อน มา ดูสิ อ๋อ ที่ตรงนี้ แล้วก็จากนั้นเดินทางไปที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง โอ้โห เราจะต้องอ่าตัดผลไม้เพื่อให้สัตว์พวกนี้ได้มีกินแบบยอดเยี่ยมโชรมันใหญ่เกินต้องแบบตัดกันหน่อยจ้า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 ตัดละลายชิ้นโอ้ยคูณสามมาปั๊บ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 โอ้ยเรียกได้ว่าต้องใช้พลังนิ้วกันอย่างแม่ล้นหลามปึ๊บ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 โอ้โหเฮ้ยแทบจะบดกันละเพื่อนแม่จะให้กินเป็นชิ้นหรือว่ากินเป็นผงโอ้โหเป็นแบบนี้นี่เองชิ้นเล็กชิ้นน้อยใช้ได้นะเนี่ยเอาละคราวนี้ก็เก็บเงินมาเอาปากกาปลดล็อกกันแล้วดูสิต้องอะไรเอ่ยเฮ้ยสมาชิกใหม่มาต้องแบบว่าทำความรู้จักโอ้โหนั่นมันสิงโตตัวน้อยหรือเปล่าเอ่ยอืมแบบนี้นี่เองเราจะต้องวาดเส้นทางให้เจ้านี่เดินทางไปหามันหน่อยเพื่อนโอเค อืมเจอกันแล้ว ยอดเยี่ยมจริงๆ ต่อไปก็ โอ้โห มาห้ามชนกันใช่ไหมเอ่ย ได้สิเพื่อน ปั๊บปั๊บแล้วก็เจ้านี่ ไปหาเจ้าลิงจ๋อตัวน้อยอืมเผ่าพันธุ์เดียวกัน เย่ผ่านละจ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาละคราวนี้ก็อัปเกรดกรงไหนดีเอ่ยจระเข้ก่อนละกันนะ ไป ดูสิเจ้าจระเข้โอ้โหรอคอยการอัปเกรดมาไปเลยเพื่อน ให้อาหารเหมือนเดิมหูต้องการเนื้อก็จัดเนื้อไปให้โอ้ยคราวนี้เป็นชิ้นๆแบบนี้เลย วางไปเอารีบเอามือออกหืมเกือบโดนบวบเข้าไปแล้ว ต่อไปก็ต้องการกินไส้กรอกโอ้ยจระเข้อะไรวะเนี่ยต้องการไส้กรอกด้วยหืมบวบเข้าไปแล้ว ต่อไปอยากจะกินไส้กรอกอีกแล้วท่าทางจะไม่ยอมกินผักนะ เพราะว่าเป็นสัตว์กินเนื้อ เย้ สุดยอดผ่านไปแล้วเพื่อนอืมดูสิมีความสุขเหลือเกินไหนดูสิเย้อัปเกรดเสร็จสิ้นคราวนี้มีกิจกรรมใหม่มาฟริงโอ้โหใหญ่โต ลองดูละกันมาให้อาหารจระเข้เฮ้ยน่ากลัวสยดสยองมีกันเยอะหลายตัวซะด้วยนะกดแถบแบบนี้ฮึบจากนั้นก็รอมันกินแล้วปล่อยถ้าสมมติว่าไม่ปล่อยชิ้นเนื้อเราจะโดนดึงไม่เอ่ยฮึบยังยังปล่อยไปก่อนคราวนี้เราจะต้องลองกดค้างเฮ้ยงับไม่ปล่อยอ้าวลงน้ำไปด้วย <laughs> ได้อาหารสดใหม่กันแล้วเพื่อนโอ้ยเป็นพนักงานนี่เอง <laughs> รีบปล่อยรีบปล่อย เย่ผ่านไปแล้วเอาละต่อไปก็อะไรเอ่ยมาเจ้าช้างก่อนละกันนี่เลยครับผมอืมรอคอยการอัปเกรดแล้วก็กิจกรรมโอ้ยโบนัสเลเวลไม่เอาขี้เกียจเล่นปะเข้าไปหาเจ้าช้างกันเลยอู้อาบน้ำเหมือนเดิมปรืดปรืดอืมตูดเลอะตูดเลอะแม่รูตูดเป็นกากบาท <laughs> โอ้ยสะอาดนะเพื่อนนี่เลยสุดยอดเย่สดชื่นจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดกล่องได้มาอีกแล้วสามชิ้นมารีบไปต่อละกันดูสิคราวนี้จะต้องทำอะไรกับกรงช้างอันนี้เอ่ยมาหนึ่งร้อยเหรียญอัปเกรดอู้ดูดน้ำจัดไปสิปริงช้างสองตัวเอาละคราวนี้เราต้องแก้กระหายให้กับช้างตัวนี้มาอืมลองน้ำกันหน่อยเฮ้ยเมื่อไหร่จะเต็มโอเคครับผมลองไปเรื่อยๆให้แบบเต็มถังเฮ้ยล้นกันแล้วมานี่เอาไปกินพรืดโอ้โห สุดยอดแม่จริงๆต้องกินทางปากใช่ไหมเอ่ยดูดเข้างวงเฉยเลยต้องดูดเข้างวงแล้วก็ป้อนทางปากสิเพื่อนเอาละคราวนี้ก็อะไรต่อดีอัปเกรด kitchen อ่าห้องครัวเฮ้ยเราคอยการอัปเกรดโอเคนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่มีภาพสดใส รูปแบบการเล่นน่ารักจริงๆ ใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับผม สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผม ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ